เอายังไอ้เกม
กูถ่ายไปตั้งนานแล้ว
เฮีย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรา Party Channel นะครับอ่าวันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรครับคุณเปียว
ปาร์ตี้ Channel ครับผม กินก๋วยเตี๋ยวฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
มันธรรมดาไปหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยว
เออ
มันไม่ธรรมดานะวันเนี้ยคือเขย่าได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้น
เขย่าอะไรวะ
เขย่าไฮโลไงโอ้ไม่ใช่เขย่าลูกเต๋าเขย่าลูกเต๋า
ไอสัตว์เดี๋ยวก็ตำรวจมาหรอกไอ้เหี้ย ยังไงครับยังไงครับอธิบายหน่อย
เขย่าลูกเต๋าเขย่าลูกเต๋าแล้วก็ใส่สมมติว่าคุณเขย่าได้สิบเอ็ดช้อนพริกสิบเอ็ดช้อนคุณก็ต้องตักสิบเอ็ดช้อนคุณไหวไหม อันนี้คุณไหวกันไหม
จะแดกได้ไหมไอเดีย
น้ำปลาสิบเอ็ดช้อนก็คือสิบเอ็ดช้อน ไหว กูไหวโอ้
เอามึงไหวกูว่าไหวมาดิ
จิ๊บจิ๊บกูจิ๊บจิ๊บกูจิ๊บจิ๊บ
กลัวที่ไหน
อ่ะมึงเริ่มก่อนเลยคนแรกมึงเขย่าคนแรกเลย เริ่มต้นด้วยน้ำ
อ่าเดียวเดียวก่อนไหม
เออมึงก่อนเลยมึงอย่าเอาอะไรให้มัน
เฮ้ย อ่ะมึงไว้กูก่อนเลย
อ่าได้
อ่ะ
เอาอะไรมัน
อะไรให้กูก่อนนะ
น้ำปลา
น้ำปลา
กดเลยครับ
อ่ะเรียบร้อย
กดเลยใช่
เฮ้ยมึงยังไม่กดเลย
สองนะครับ
ไม่ใช่สัตว์กดข้างล่าง กด
ข้างล่างใช่ไหม
นี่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 โอ้ย
เอาเดี๋ยว
แปด
ไอสัตว์ชิบหายแล้วกูไอ้เหี้ยน้ำตาลแปด
น้ำปลา
น้ำปลา
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
น้ำปลาแปดแปดช้อนแปดช้อนที่พันรสด้วยนะฮะ
น้ำปลาตาอื่นมึงก็ไม่ซื้อมาโอ้ยแต่ของแต่เค็มๆเนี่ยสุดๆเนี่ยมาโอ้
ไอ้นี่หรือเราต้องเซ็นเซอร์วะ
นะฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยไม่นับไม่นับไม่นับไอ้เมื่อกี้เทส มึงนี่มึงยังไม่ต้องใจหรอก
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
สองสองใช่ไหม
ไม่ใช่ เออเอาให้เต็มเต็มอย่างว่ามึงกลัวนี่หว่า
สามนะสี่ห้า
สาม เฮ้ยน้อยไป
โอ้ไอสัตว์หกเจ็ดแปดพอ
เหี้ยแดกได้ไหมนะ
แดกได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ต่อไปฮะ
กดเลย
ดูนะครับ
เออกูดูอยู่กูดูอยู่มึงโกงกูไม่ได้หรอก
เออ
มึงกดมึงกดมึงกด โอ้ยแปดอีกแล้วเป็นที่อะไรกับแปด
ชีวิตกูจะเจอแต่แปดหรือไงวะไอสัตว์
เอาใส่น้ำตาลไปเลยแปดช้อนเอา
ช้อน
เฮ้ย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 ึเฮ้ย
หน่ง
เต็ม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 
เฮ้ยมันต้องเต็มเต็มเลยวะเฮ้ย
อะไรนะเต็มเต็ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่กูแดกแล้วกูจะเต็มไหมไอสัตว์
สอง
สาม
สามสี่
จะแดกได้ไหมเนี่ย
ห้า หก เจ็ดแปด
ตายกูตาย
แล้วต้องแดกหมดไปเนี่ย
มา
หมดเลย
หมดดิต้องหมดดิ ไม่หมดหมาเอา
น้ำส้มอ่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม เก้า
เก้า
น้ำส้มเก้าจัดไปเรื่อย
เดี๋ยวนะ
แค่เก้าเอง ไป
เก้าหยดได้ไหมวะ
ไม่ได้คุยอ่อนแอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูใส่เองมานี่มานี่พวกมึงลีลากันไอ้สัตว์เอ้ยมันจะไปยากอะไรวะแค่ใส่พวกเนี้ย
เออ เออ
จานออกไม่หมดไอ้สัตว์กูบอกแล้วไง
โอ้ ครึ่งก็พอมั้ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อีกช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งมันเก้ามันเก้า
เฮ้ย
เอาเหรอเอาอีกช้อนนึงเหรอเอา
เออเก้าเออช้อนนึงโอ้โหเฮ้ยทำไมมึงพูดอะไรอย่างนั้นวะโอ้โห
กูไปไปเป็ดเป็ดเก้าเก้า
ไอ้สัตว์ มึงจะเอากูให้ตายเลยใช่ไหม
ต่อไปพริกเหรอ
แค่นี้ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอก
อ่า
เอาดิกดดิ
ไหนดิ
กูว่าสิบดอกเนี้ย กูเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
ไอ้เหี้ยกูไม่มีต่ำเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เหี่ยวไม่มาเลย
อืม
อ่อนแอก็แพ้ไป
สอง สี่ห้า
ว่าถ้วยต่อไปไม่ต้องมีพริกแล้วแหละหมดแล้วแหละไอ้สัตว์
ต่อไปเดี๋ยวเป็นหอยเดีย
เอาถ่ายมาด้วยเอาถ่ายถ่ายถ่ายใกล้หน่อยดิถ่ายใกล้หน่อยดิพี่เอ็มถ่ายใกล้หน่อยดิตากล้องถ่ายใกล้หน่อยดิ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวกูหายไปไหนหมดวะ โอ้โห
ไปกินพร้อมกันเลย
เอาเดี๋ยวกูส่งให้กูขอกูขอกูขอมานี่
อร่อยแน่
มา
ถ้าหนึ่งว่ามันจะคนสุดท้ายวะ
ตามพวกมึงแล้ว
กูกูคนสุดท้ายเดี๋ยววันนี้กูให้มึงเลยคนแรก
เอ้ยกูเทน้ำทิ้งก่อนได้บอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเฮ้ย
มึงมาทางนี้มึงมาทางนี้
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ยเหี้ยปิ้น
สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงจัดมึงจัดให้มัน
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันโกงมันโกงใส่ทำให้มันนี้
สองกูโกงไหมเนี่ยสามสี่อะไรละสี่
หก
ห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบไอ้ยี่เราจะหยุดลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอ็ด
สวย
อืม
ทำไมกูได้เยอะกว่าเขาวะ
ต่อไปอะไร
นี่เลยกูบอกเลยไฮโลไม่
โอ้ยสี่ รสชาติที่ต้องการครับ หนึ่งสองสาม สี่เอ้าไอ้ควาย มาดิไอ้เหี้ย ก่อนเลยไอ้สัตว์กวนตีน
มึงไม่ต้องยุ่งกับกูแล้วนะ
มึงเล่นกูก่อนนะไอ้สัตว์
น้ำตาลน้ำตาล มีแต่ของแสลงมึงเลย
เจ็ด แต่กูตักเองไม่น้ำตาลกูไม่ซีเรียสน้ำตาลเยอะตักเค็มกูใส่เยอะๆเลยกูอ่ะ สอง
พอแล้วมั้ง
สาม
พอแล้ว เรื่อง
สี่
เรื่องน้ำตาล
ห้าหก เจ็ดกูได้หมด
ไป
ต่อไป สองพอลูกสอง
เอาเจ็ดเอาจัดไปเจ็ด
พริกมันจะหมดนะเนาะ สอง สามสี่
พริกไม่เหลือถึงมึงแล้วแหละ
ห้า
ถ้าพริกหมดเป็นน้ำตาลแทนนะเว้ย
ไม่ได้น้ำส้มเจ็ดมา
โอ้ เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
ไม่ต่างกันจากกูเลยเนี่ย
เอาอะไรกล่องก็เดี๋ยวเอา ขวดน้ำปลามานี่ไอ้สัตว์เนี่ยมานี่
เอาแล้วนะ
เออ
หมดแล้วนะ
สิบสอง
สาม
ไอสัตว์นี่ช้อนมึง
เอ้ยสี่สี่สี่ หนึ่ง
โอ้ยควายปิ้นออกไปข้างนอกหมดแล้วน่ะ
สามสี่ ชิวๆว่ะแม่งธรรมดา
ต่อไปอะไรต่อไปอะไร
ต่อไป
เหี้ยจ้ะไอ้สัตว์
น้ำตาลไหม
ได้ได้
เอางี้เดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวกูใส่ให้
อย่างกับไมโลภูเขาไฟเหี้ย
ได้ได้ได้ วาง น้ำตาลใช่ไหม
หนึ่งพอหนึ่งพอน้ำตาล
โอ้โหใส่เองดิโอ้
เก้า
ช้อนมึง
ไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า เขาเตรียมช้อนให้มึงแล้วไอ้ควาย
นี่ช้อนมึง
มึงอยู่เฉย
ไอ้เหี้ย น้ำตาลมันขึ้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้อยมันแพง
นอนเอาเหลียวเตะมีบนบ้าน
โอ้
หนึ่ง
สัตว์โอ
อยู่เฉย
้ โอ้
สอง
ไม่ต้องกลัวแล้วโอ้โหไอ้สัตว์ไม่ต้องแดกแล้วเนี่ยเบาหวาน
โอ้ ไม่ต้องแดกแล้วไอ้เหี้ย
เล่นคนอื่นเขาเยอะนะไอ้สัตว์
มา
หมดครับหมด
มา
พวกพริกนี่ไม่ต้องจับหรอกมั้งไม่ต้องไม่ต้องสุ่มหรอกใส่เลยเออ
เออเหี้ยผีก็ไม่ต้องจับหรอกใส่ไปเลย
รู้เรื่องไอ้เหี้ยรู้เรื่อง
น้ำส้มน้ำส้มเอาน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้มเร็วน้ำส้มเร็ว
โอ
น้ำส้มมึงใส่ยัง
้
ยัง
เอาเขยา
ไม่ต้องขยันแล้วไอ้สัตว์
ไม่เอาเอาหมดขวดเลยนะงั้นน่ะ
เอาที่ เอาที่มึงสบายใจ โอ้โหเก้า
โอ้ยเก้า
เย็ดเข้
มึงไปเทน้ำออกก่อนไหม
อืมไอ้น้ำมันเต็มนะเว้ย น้ำมันปิดว่ะ
เอา
ใคร
มันล้น
ไม่เป็นไรไม่ต้องเท
ว่าก๋วยเตี๋ยวเขาให้น้ำมาพอดีนะ
support ตัวเองก่อนกู ชอบแกล้งเขาดีนะไอ้ควาย
ยัง
อ้าวไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องยุ่งกับกูนะ
ไอ้ควายเดี๋ยวกูเทน้ำปลาแม่งหมดขวดเลยไอ้เหี้ย แม่งกูตีดิ
มา
โอ้เฮ้ยน้ำล้นอ่ะ
สัส
เอาน้ำออกก่อนได้ไหม
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แดกไปเลยแดกไปเลยเอาคนครับคนครับ
ไหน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 
ไอ้เหี้ยกูหาเส้นไม่เจอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงใส่น้ำตาลไปเนี่ยนี่คือเบาหวานขึ้นเลยนะเว้ย
เรื่องของมึงแล้ว เดี๋ยวกูไปเยี่ยม
ทุกคนดูนะครับใครหมดหมา
เฮ้ยมันต้องกินน้ำด้วยเหรอ
เอ้า
แน่นอน
น้ำหมดเลยเหรอ
เอาน้ำไม่หมดก็ได้น้ำไม่หมดก็ได้
ขอชิมก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องกินน้ำดิ
มึงก็พูดได้ดิเฮียเมื่อกี้ไม่ปรุงสุตีเลยเลยไอ้สัตว์
น้ำตาลไม่ละลาย
โอ้ยเฮียมันกินน้ำพริกปลาหวานเลยไอ้สัตว์
อืม
ไม่เผ็ด
มันล้นว่ะเฮ้ยของกูอ่ะ
มาเราลองชิมกัน
กูชิมหน่อยเยี่ยเปรี้ยวดิ
ให้เป็นคนดีกว่า อร่อยครับอร่อย
แดกหมดไอ้สัตว์โอ้ยเยี่ยโนมันหนัก
อืม ไอ้สันเก็บปิดเลย
กินเส้นหน่อย
เก็บปิดเลยของมัน
มาลุย เฮ้ยมีใครโทรเรียกรถพยาบาลเหรอวะ
เล่นเหี้ยกันนะพวกมึงนะไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรปรึกษา ทำไมเส้นกูเยอะกว่าเขาว่าแบ่งเส้นกูนิดเดียว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาลูกชิ้นมาให้กู มึงไม่กินลูกชิ้นไหมอ่ะมานี่
รอยหยก
ดีนะได้ช้อนเล็กกับเขาเลย
กินน้ำตาลกับพริกไอ้เหี้ย ไม่ต้องกดก็ได้มั้งเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยพวกมึงลิ้นจระเข้นะวะ
โอ้โหเห็นสีแล้วกูท้อเลยว่ะ
เหมือนพวกมึงซื้อมาละลายกันเล่นน่ะ
บอกแล้วผมอ่ะชิวๆ
เย็บเปี่ยวน้ำอยู่ข้างหลังเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ เปี่ยวมันกินน่าอร่อยจังวะ
เลย
ยี่นี่มึงกินน่าอร่อยจังวะ แล้วมันเส้นกูเยอะกว่าเขาหวะ
มึงเลือกก่อนเลยนะ ไอ้เหี้ยอันนั้นเค็มปางตายอันนี้หวานหวานชิบหายไอ้สัตว์นี่เปรี้ยวไอ้เหี้ย บิดเข้าตา
รีบไงสัตว์
หวานเจี๊ยบเลยนะ
เริ่มแสบปากกันเนี่ย ต้นน้ำคนละห้าช้อนด้วย
อะไรนะ
รสดีกว่า
กดแค่รอบรอบเดียวนะ
เออ
รอบเดียวพอนะเออมา
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
กดกินน้ำอ่ะ
ฮะ
ซดซดเนี่ย
กดสดน้ำ
ซดน้ำอ่ะให้เริ่มก่อนเลยมึงอ่ะเมื่อกี้ให้เริ่มก่อนเริ่มเลยรส
โอ้ยเหี้ย
มึงอะคนสุดท้ายต้องเริ่มก่อน
อ่ะได้
อุ้ยสี่ช้อน
สี่ สี่ช้อน
เอากินดิรอเลย
เอามึง
ไอ้น้องก่อนดิมึงอะ
พร้อมกันทีเดียว
เอามึงนี่มึงตอบกู
โอ้โห ไอ้สัตว์ตัดลึกเลยไอ้เหี้ย
ตามมึงแล้ว
นี่ไข่กูใช่ไหม
เออตามมึง
เอี่ยวเออสาม
ตามบุญพวกมึงอ่ะ
นั่นแหละ
เหือเหือออก
แดกแล้วแดกดีๆดีอยู่แล้ว ชดน้ำเป็นไงล่ะโดนหก
วันหลังกูจะไม่ไปแดกก๋วยเตี๋ยวพวกแม่งไอ้เหี้ย หนังหมาไอ้สัตว์
เอาดิครับเอาดิครับหก
นี่ นี่มึงดูเนี่ยดูน้ำตาลกูเนี่ย ตาลยังไม่ละลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรบอกเมียมึงให้ ว่าตอนเย็นนี้พาไปเช็คน้ำตาลด้วยไอ้สัตว์
เฮียน้ำตาลแบบเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
อืมโรงงานน้ำตาลมาอยู่ในถ้วยมึงเนี่ย
อุ้ยแล้วกูต้องหกช้อนเนี่ยนะ
กูช่วยกูช่วย
ไอ้สัตว์ เต้นอ่ะแม่งไม่เอาไอ้เหี้ยแม่งมาลงลิ้นกูไอ้สัตว์
หมดยังดูดิ
หมดแล้วนี่
ยังไม่หมดเลยยังเหลืออยู่เลยเออ
สรุปแดกก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เหี้ยกูอะแดกแบบเต้นนะเนาะ เหลือเขาแดกหมดไอ้เหี้ย พริกพ่อพริกไม้ไผ่ชิบหายไอ้สัตว์
โอ้ยเยี่ยมอยากพ่นไฟได้ที่ไหน
เลือกได้ซดหกล้างเลยนะกูไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิกู เครียดตรงเนี้ย
ไม่ไหวแล้วกูจัดก่อนเลยแล้วกันนะสี่ช้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
นี่ช้อนมึงไอ้สัตว์เอาไป
เออน่ะช้อนมึง
อยากอะไรวะเฮ้ยแค่นี้เฮียรถโรงพยาบาลมาอย่างเนี้ย นี่เป็นลมไอ้เฮียประวัติขึ้นตาไอ้สัส
เอายังเอายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยไป
ปวดท้องอ่ะ
เนี่ยตักตักขึ้นมาดิ
กูได้เท่าไหร่วะสามช้อนเนาะ
หกหกหก
สัตว์ลูกเต่าน่าจะเป็นสักสิบลูกได้อีเหี้ย
อาชน
เอาชวนเฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้ล่ะเออ มา
ลุย มึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สอง
สอง โอ้
เท่าไหร่แล้ว
สองแล้วไอ้ตัด
สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยไป อยู่เฉย
โอ้
สอง
ไม่ต้องถามแล้วโอ้ยสัตว์
สาม
ไอสัตว์มังกรพ่นไฟอ่ะ
ทุย
ไอ้เหี้ยลงถ้วยกูทั้งนั้น
กูแดกเลยไอ้สัตว์ กูไม่แดกเลยไอ้เหี้ย มึงไงสัตว์
ไอ้เหี้ย มันหวาน
มึงแดกเลยมึงแดกเลยกูไม่แดกแล้ว
กูสามแล้วกูสามแล้วนะ
เดี๋ยวกูเก็บไปแดกคลิปหน้าไอ้เหี้ยคลิปนี้มึงดูเต็มตัวกูเลยไอ้สัตว์ มึงไอ้เหี้ย ไม่อยากมึงรู้นี่แม่ พอพอจบจบถ่ายเหี้ยแล้วนะ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ปาร์ตี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีนะกูยังกูปิดขวดน้ำไว้สัตว์เอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
บอกแล้วผมอ่ะชิวๆ